โอเคครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเล่นเกม กันนะครับ วันนี้เป็นคลิปอาจจะสั้นนิดนึง อย่างไรก็ตามนะ เราจะถ่ายต่อไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มาตัดต่อกันมา เริ่มได้เลย โอเค วันนี้นะ เราจะมาพัฒนากองทัพก่อน วันนี้เราเล่นไทยสายกลางนะ เราจะจริงๆนะ ตามท้องเรื่องเราควรเข้ายึดอินโดนีเซียก่อน แล้วก็ มาเล ไม่ใช่สิ แล้วก็ยึด อินโดจีนทีหลัง มีกัมพูชาลาวเวียดนามทีหลังมา แล้วก็หลังจากนั้นก็เดินหน้าเข้ายึดพม่าได้เลย แล้วก็เข้าจีน ซึ่ง อีกวิธีหนึ่งคือเข้ายึดอินโดนีเซีย แล้วก็เข้ายึดจีน แล้วก็ ไล่ตี ลาวกัมพูชาเวียดนาม แล้วก็ไปตีพม่าต่อ อีกวิธีหนึ่งคือตีพม่า แล้วก็ไปตีลาวกัมพูชา เวียดนามก่อน แล้วค่อยมาลงที่อินโดนีเซีย แต่ว่าต้นน้ำอยากจะเล่นสายวิธีนี้ คือตีลาวกัมพูชาเวียดนามก่อน แล้วค่อยไปตี พม่าส่วนดินแดนพวกนี้ไว้ทีหลังนะ ยกเว้นมาลายาตรงนี้ ส่วนนี้ต้องเอา มันเป็นของไทยมาก่อนมา เริ่มได้เลย ขั้นแรกนะ มา ปฏิวัติกองทัพก่อน เลย มีกองทัพเรือด้วยนะ เราต้องปฏิวัติเยอะเลย แล้วก็อุตสาหกรรมมา ครั้งที่หนึ่งได้แล้ว ดังนั้นเราจะไปต่ออีกครั้ง อีกครั้งหนึ่งมา ไปต่อ ต่อไปนั้นเราจะต้องปฏิวัติอุตสาหกรรมรอบสองนะ เราต้องเร่งทำจริงๆนะ ไม่งั้นเราจะไม่ทัดเทียมเท่าชาติตะวันตกนะ เพราะว่าชาติตะวันตกเดี๋ยวนี้ต้องรีบ ไปไกลแล้ว ไม่งั้นเราคงจะรวยกว่ามา จนกว่ามาเลเซีย จนกว่าพม่า จนกว่าลาว กัมพูชา เวียดนามอีก เพราะว่า พวกนี้ยังปกครองด้วยอังกฤษกับฝรั่งเศสอยู่เลย ดังนั้นเนี่ยเราต้อง ปฏิวัติให้ไวที่สุดนะครับ มาต่อ ต่อทันทีครับ ตอนนี้นะครับ เราก็มาตั้ง มาส่วนของการค้าขายบ้าง เราต้องรีบ จัดการการค้าขายให้ไวที่สุดนะ เพราะเราต้องการค้าขายมากๆ ซึ่งจริงๆมันคือเกมจำลองนะ อย่าไปคิดอะไรมาก โอเค ต่อ แล้วก็อย่าลืมผลิตอาวุธด้วยนะ เราต้องการโรงงานเยอะมากๆ นะครับ มาต่อ ปึ๊บ ปึ๊บ ติ๊กเลย ติ๊กเลย เราต้องรีบ พัฒนาโรงงานให้ไวที่สุดนะครับ พัฒนาให้มากที่สุดเพื่อเท่าเทียมกับชาติตะวันตกแล้ว ตอนนี้นะครับผมว่านะ เราเนี่ยพัฒนาอุตสาหกรรมมามากเพียงพอแล้วนะ เพราะว่า อุตสาหกรรมทางทหารน่ะ เรามากเพียงพอแล้ว เพราะว่า เราจะต้องแบบ เอาอย่างอื่นอีก มา แค่นี้ก็พอครับไปไปอย่างอื่นบ้างนะครับ โอเคนะครับ พักทำสิ่งที่น่าสนใจแป๊บหนึ่งก่อนนั่นก็คือการปฏิรูป ทั้งทุกอย่างนั่นเองมีทั้งการ เล่นสายกลางนะเราตอนเล่นสายกลางมา ติ๊กถูกนี่ก็ติ๊กถูกแล้วก็ นี่ก็ติ๊กถูก เดี๋ยวเราจะเล่นสาย พระยาพหลกันแต่ว่าตอนนี้เป็นพระยามโนอยู่ดังนั้นเราต้องรอก่อน เราต้องทำรัฐประหาร ด้วย มาตอนนี้นะครับผมก็มา เริ่ม เริ่มเลยเราจะต้อง ให้พระยาพหลรับตำแหน่ง ไล่พระยามโนออกไปก่อนมา แล้วมันจะเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้น โอเคตอนนี้เราไล่ พระยาพหลออกไปได้แล้วนะ เดี๋ยวอีกไม่นานพระยาม ไม่พระยามโนออกไปแล้วไม่ใช่พระยาพหล พูดผิดนั้นได้ มันชื่อมีคำว่าพระยาเหมือนกันไม่รู้ทำไมเป็นพระยา มา ติ๊กเลยเพื่อรักษาไว้อย่างแน่นหนา ไม่ให้เกิดความอันตรายต่อสถาบันนั้นแล้วก็ เอาล่ะครับตอนนี้นะครับผมก็พาพระยาพหลมาได้แล้วนะครับ เหลืออีกเยอะเลยเพราะว่ามันจะเกิดกบฏขึ้นดังนั้นเราต้องรอต่อไปมา สนับสนุนการเกษตรต่อไป ระหว่างนั้นเราต้องมาเพิ่มเสบียงการค้าขายก่อนเรามีความต้องการที่ต้องจัดการเรื่องเกษตรไทยอยู่นะมา เพราะว่าเราต้องการข้าวเยอะมากๆในการค้าขาย มา และสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นนะกบฏวรเดชไม่ตาย เราต้องเคลียร์ปัญหาเรื่องภายในก่อนแต่ถ้าเกิดเราปฏิเสธเนี่ย เราอาจได้รับการทำข้อต้องทำข้อเสนอนะ และอาจทำให้กลับ ทำให้สายคณะราษฎรอาจหยุดลงได้มา หรือถ้าเกิดคุณเนี่ย ตกลงยอมรับเนี่ยคุณก็ต้องทำสงครามต่อไป แต่มันจะไม่เป็นสงครามทีเดียวกันนะแต่ว่ามันเป็นแค่สงครามกลางเมืองดังนั้นรับเลย สาเหตุหนึ่งที่เราต้องทำแบบนี้ก็เพราะว่า เราจะได้สิ่งสิ่งหนึ่งมาซึ่งอันนี้จะช่วยในการเล่นเยอะได้เยอะขึ้นเลยไม่ใช่แวนออฟตัดนะ ผมไม่มีด้วยซ้ำ เราไม่น่าตกลงทำสงครามเลย ดูครับมันแย่มากๆอ๋อไม่นะเราต้องรีบทำเวลาแล้วมา แทนผมตอนนี้ผมได้ตั้งแนวทัพเรียบร้อยแล้วดังนั้นมา ตัดการได้เลย ซึ่งอีเวนต์พิเศษคือการปราบของเราเนี่ยจะไม่ยากเพราะว่าเราจะมีอาวุธลับด้วย เดี๋ยวเราต้องรอก่อน รอโฟกัสก่อนมา ที่ไม่ใช่เพื่อนผมเออ โอ้ รู้สึกว่าการปราบไม่จะจะยากจะง่ายกว่าที่คิด ที่ไม่ใช่ง่ายๆมันติดมันตีโต้เข้ามาแล้วมันจะเข้าใกล้กรุงเทพแล้วโอ้ไม่นะ โอ้ไม่โอ้ไม่ รวม เรียบร้อยครับก่อตั้งประเทศได้ประเทศหนึ่งประเทศธงมีธงสีแดงด้วย สวยของแท้แล้วไงแต่ว่า อีกไม่นานจะมาแล้ว แท้เดนนะนี่ก็คืออาวุธลับของเรานั่นเองซึ่งต้องผ่านการทำโฟกัสด้วยมา เพราะเราสั่งเครื่องนี้มาจากอังกฤษนะมา เพ็บเพ็บเพ็บ โอเคการปราบมีประสิทธิภาพแน่นอน หลวงพิบูลสงคราม ตุ้มตุ้มตุ้มทุ่มโอ้โอ้โห ตัดแนวได้เลยแล้วก็ปราบไปทีแล้วก็เอากองทัพสองกองทัพของพญาพหลกับพญา จอมพลปไม่ใช่พจอมพลปไม่มีพญาไม่เป็นพญา โจมตีเข้าไปโจมตีเข้าไป มันจะได้แล้วมันจะได้แล้วมันจะได้แล้ว ล้อมันไว้ล้อมันไว้ตีมัน โอเคหลวงพิบูลสงครามก็ ต่อไป เดือด เยี่ยมปราบได้แล้วตอนนี้ ที่เหลือก็รอครับมา โอเคนะตอนนี้เรายังตั้งแม่ทัพหลวงพิบูล ตอนนี้นะเราก็ทำสำเร็จแล้วนะครับแต่ ปัญหาแต่แต่เราค่าสะพายเราน้อยด้วยแล้วเราก็ได้อาวุธลับมาแล้ว ซึ่งอนาคตเราได้ใช้แน่นอนแต่เราต้องปฏิรูปกฎหมาย กฎ ปฏิรูปการสถาบันก่อนเรียบร้อยนะครับเราต้องมาปฏิรูปกันนะครับ หากเรากดอีกสองครั้งเนี่ยเราได้ เราจะมีอีกตำแหน่งหนึ่งนะซึ่งจะช่วยเรา เรื่อง การเล่นสายคณะราษฎรได้เยอะ เพื่อมา หนึ่ง สอง สาม ล้าง โอเคกลับมาแล้วครับตอนนี้ผมก็ ปฏิรูปเยอะนะครับดังนั้นเนี่ยมีกะ ดังนั้นแทนที่ในหลวงรัชกาลที่เจ็ดจะ สละราชสมบัติเราก็จะให้ให้คนอีกคนหนึ่งมา ถ่วงดุลอำนาจให้ ถ้าเกิด ไม่พูดดีกว่า คนนั้น ได้ขึ้นครองราชย์ ได้เสวยราชย์แน่นอนมา แล้วแล้วคลิปถัดไปนะครับเรา เราจะมา เข้ายึดนะ ลาวกัมพูชาเวียดนามกันนะครับ คลิปหน้ามีสนุกแน่นอน ท่านผู้ชม ไปปั่นจิ้งหรีดห้ารอบอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ เชิญ